โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม RoV กันอีกเช่นเคย แล้วก็วันนี้ผมเจออะไรสนุกสนุกมาด้วยแหละ คือวันเนี้ยผมไปกดห้องมาเว้ยแล้วคราวนี้ผมเห็นว่าเขามาด้วยกันเอลสูกับคลิกซี่อ่ะ แล้วแบบ เฮ้ย ขอลองฟังหน่อยสิ เห็นเขาเปิดไมค์ทีมใหญ่อยู่ ตอนที่ผมเอาฟอร์เรนมาฟาร์มนะครับ
เฮ้ยผมไปไหนดีวะผมไปบนเหรอ
ไปไหนก็ต้องไปกับพาชิดิเอ้ยไม่ใช่เออใช่ต้องเป็นคน
อ่า แล้วตอนแรกที่ผมกดมาเนี่ย ผมเจอประโยคประโยคนึงเว้ย
ลงไปช่วยล่างก่อน
ผมได้ยินว่า florentino เว้ย เฮ้ย ก็มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะคิดถูกหรือคิดผิดที่เรียกฟอร์เรนผมว่า florentino
อะไรก็
งงเลยมันบอกรักได้ไง
เจโด เดี๋ยวออกรองเท้าก่อนนะครับเพื่อความไหลลื่น
แค่ไหน
เกมไงรักใครอ่ะ
อย่างวะเนี่ยเขาเล่นอะไรกันของเขาเนี่ย
โอ้ยไม่โดนเลยชิบหายใครดูหน่อย
เฮ้ย โอ้ย ดอกไม่โดน <laughs> มาแล้ว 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 มาแล้ว
ผมกลัวโดนลิงตบผมจังเลยอะไรวะนะลิงบ้ามา
วู้ฮู
โอ้ย้
ก็ฟอร์เรนนะครับ
ลิง ลิงเหรอลิงเหรอลิงเหรอลิงจ๋อสัตว์เออชิบหาย
เดี๋ยวรีแล้วไปช่วยเพื่อนก่อน
ปั่นดีครับน้อง
อ้าวเจไม่ทำงานเหรอเจน้อง
มาผิดเลย <laughs>
โอ้ยเหี้ยนิดเดียว
เฮ้ย ใครทำเพื่อนผม
ทาชิก็สลับดีครับมันเล่นได้ลิงแล้วเนี่ยสวย
ก็ฟอร์เรนนะครับ ก็ฟอร์เรนนะครับ นี่ผมอุตส่าห์เปิดคลิปไปแล้วนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นานๆทีจะเจอคนเปิดไมค์แถมมากันเป็นคู่อย่างนี้ก็มันผมสิครับ ฟังยาวๆเลย ดูซิจะพูดยังไงกับฟอร์เรนตัวนี้
พี่ตันหน่อยดิ
เอาดิไอ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
พี่เที่ยวพี่เที่ยว
ได้ปะ
ควันดีครับน้องออกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่ผมไม่มีอ่ะลิงลิงลิงสอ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 ง
เอาอ่ะ พี่เอ้ย
โอ้โห
พี่ลิง
โอ้ โอ้ยตื่นเต้น ไม่ได้เล่นฟอร์เรนนานฝีมือตกโอ้เนี่ย
เฮ้ย อะไรนะ ลิงจ๋อจะตกผมแทบลวก
อ๋อขอบคุณครับ
คุณชาติชวานครับ
แต่
ดูหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวผมรอดักก่อนดีกว่า
เปิดไมค์แต่ไม่ชอบพูด
เฮ้ยโอ้อดเลย
บ้าครับ
อดเลยโอ้โหไม่มีอันติ กลับแล้วจ้า
อุ้ยผัวกูไหวไหมเนี่ย
เอออันต้องอันต้องเด้อ
เอ้ยเดี๋ยวขอมานาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปช่วยทาชิครับ
ถอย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 ครับ ถอยกันครับถอยกัน เออเออถอยกัน
เจ๊อยาก ผลว่ะ
ถอยกันครับถอยกันครับผมไม่ไหวครับ
เจ๊
ออกไปทีเล่นนี้ครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
อยากกินขนม
เออมี
อยากกินขนุนก็ไปซื้อสิครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน เอามานี้เอามานี้เอามานี้ไหน
เอาได้ปะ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  วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอลิงตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน
พี่มาแนวไหนอยาก
อ้าวไปโผล่กลางซะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยลิงแรงแรง มันสวย
อ่าฮ่าฮ่า
เออเออ ลำเป็นนี่หว่า
อ่าเขาเปิดไมค์หน่อย ก็ไม่ได้เป็นฟอเรนติน
ไทยลำมวยลาว
ก็ไม่ได้เป็น florentino นะครับตอนนี้
ดูทาชินี่ ทาชิสุดที่รักหน่อยดูสิ เฮ้ยหนีแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมา
อ่าเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเกือบแตกครับ
เศร้าอ่ะ
เกือบแตกครับโอ้โหสลิมเกือบแตกครับ
สลิมเกือบแตกแล้วเขา recall อยู่นี่ป่ะ
โอ้โหเยอะครับ
ก็เขา recall อยู่ตรงนี้ไงเออ
ล่างได้เปล่า
ได้ดีได้ดีได้ดีฟอร์เรนอยู่นะโว้ย
เหี้ย
<laughs> ก็เจ็ดศูนย์แล้วครับเป็นไงล่ะทุกคน
นะ
ตอนเนี้ย ไม่ใช่ขี้ๆนะฟอร์เรนตัวเนี้ย <laughs> แต่ปอมแต่ป้อมเลนบนเรานี่สวยแล้ว
อยู่ไหนวะ
ฆ่ามันคิกซี่สวยครับ
วาร์ปทำไมนี่อะคุณ อืม
ฝั่งนู้นใครฟาร์มอ่ะ
เหียของมันวะ
เฮ้ย สวยละ
โอ้ ผมบอกเลยครับว่าฟัน
ทำไมมันแรงจังวะฟอร์เรนตอนเนี้ย <laughs> อืม คิดว่าฉันไม่รู้อย่างนั้นเหรอสกัด
เฮ้ยเฮ้ย ลิงต่อมาว่ะ
ว่าแกอยู่แถวนี้น่ะ
ลิงต่อมาว่ะ ลิงต่อ
ไม่ให้ร้านหรอกครับ
โอ้ยโซยความเนื้อบ้าน
เขาจะได้ยินตอนผมเปิดไมค์ไหม ไม่เอาดีกว่า
สวัสดีครับน้องบอกเลยครับ
ฝันดีครับ <laughs>
ที่สุดระดับชาติอ่ะ
เอลสุดระดับชาติว่ะเอลสุดระดับชาติว่ะเฮ้ยแต่เขาเล่นดี
อืม
ครับ
จริง
อืม
เห็นเอลสู่ตัวจังหวัดหรือยัง
เออให้เล่น
เอลสุดระดับจังหวัดว่ะทุกคน เอลสุดระดับจังหวัดว่ะ
เล่นไม่ค่อยเป็นนะ สงสัยมันเอามาหัดเล่นแน่เลย
ไปอ่ะ อะไร
อ่าเฮ้ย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  ข้างบนโดนปิดนะนั่น
เออ เอออุ้ยมันตีมันตีมันตีฉัน โอ้ย
เขาเขาเขาเอ้ยโอ้
มันตีดิ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแป๊บนึง
อืม
โอ้ยเหี้ย
ดีกว่า สอนต้องมาไอเออยิงมัน
เฮ้ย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 มันไม่ถูกต้องแล้วมันไม่ถูกต้องแล้วนะ
ยิงมัน
โอ้
สวย
โอ้โห
หมด
โอ้ บุญรอด บุญรอดจัดเลย ไม่นะ เพื่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบถอยก่อนถอยก่อน ฉันบอกแล้วว่าถอยก่อน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
กลับมาเลยกลับมาเลย
ไม่ไม่มีจิ้มเลยจิ้มหนีหม้อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโดนลิงตบ ตามผมมาหน่อย
เดี๋ยวผมน่าจะต้องเก็บ dark ให้เขาวะเฮ้ยทำไมดอกมัน
มาแล้วมาแล้ว
โดนลิงทุบแน่เจ
ไม่โดน
เฮ้ยโดนลิงทุบอะไรเขาจะฆ่าลิงอยู่แล้วนั่นนั่น
ไม่โดน โอ้โหเกือบแตกครับผม
เขาจะมาเอาตรงนี้ปะวะ ผมว่าเขากลับวะ เฮ้ยไม่กลับวะ ไม่กลับวะ
โอ้โห
ไม่กลับวะ
ไปสู่ระดับทีมชาติอะ
ไม่กลับวะ
ขี้โม้โคตรๆเลย
แตก
สกัดเขาไม่กลับวะทุกคน มามามาสกัดมาสกัดมา สกัดอ้า กาวีเออทำไมมันไวจังวะ พุ่ง จ้วง
ยิงมันดิเออ
เออมีอันตีแล้วเว้ย
จ๋อเห็นว่าในจ๋ออะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอจ๋อไม่เอาไม่ดีไอจ๋อไม่ดีไม่ดี เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันไม่โดนวะอ้า โดนจริงด้วยว่าแล้ว
คิวกันเพลินมือเลย
เฮ้ยทำไมมันกระตุกวะทำไมมันกระตุก เดี๋ยว จบเลยแล้วกันทำไมกระตุกขนาดนี้แล้ว
เละ
เออ
เละ
เออ ทาชิไม่ยอมช่วยแทงป้อมอ่ะ
โอ้ยเยอะ โดน shutdown
อ้าวอ้าวโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย โดนเลยปะเนี่ยเฮ้ยเก็บดิฆ่ามันสวย ถอยก่อน สู้ได้ได้เหรอ
โดน shutdown เฉยเลย
เออจบแล้ว เออยังปั่นนะทุกคนตอนนี้ผมไม่ได้ได้ตัดนะเนี่ย น่าจะแค่ เพิ่มเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆแค่นั้นก็น่าจะเสร็จแล้วแหละตอนนี้ <laughs> มันไวมากคือแบบตัดนี่คือน่าจะเหลือ น่าจะเหลือแค่ประมาณเจ็ดถึงห้า ห้าถึงเจ็ดนาทีเองฉะนั้นไม่ตัดดีกว่า สิบนาทีหน่อๆไป Triple Kill ครั้งที่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เอ็ม วี พี ครั้งที่เก้าร้อยสี่สิบหกและเหรียญเงิน fighter เป็นไง ตอนแรกผมโดนบอก Florentino ในหน้าเลือกตัวเว้ย เอ็ม วี พี อะครับ โทษทีผมไม่ได้อ่านตั้งแต่ตอนหน้าเลือกตัวตอนหน้าเลือกตัวนี่คือแบบมันจัด โอ้เกือบหยิบเทนมาฟาร์มแล้วด้วยตอนแรก ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Albino L ของผมด้วยนะครับโอ้ยลิ้นพัน ตีปากแป๊บ โอเคก็ ขอพูดอีกครั้งแล้วกันก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Albino L ของผมด้วยนะครับเออพูดถูกแล้ว โอเคก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นผมมาเล่นแบบเจอคนเปิดไมค์ใหญ่ทีมใหญ่คุยกันแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะแล้วก็สามารถที่จะ พูดคุย เอ่อหรือติดตามข่าวสารต่างๆได้ผ่านช่องทาง Facebook ไอ จี Twitter ของผมนะครับ ส่วนใหญ่ Twitter ผมจะใช้ลงแบบเรื่องราวส่วนตัวเนาะ ส่วนเฟซนี่ก็เฟซกับ ไอ จี ผมจะเอาไว้ลงพวกคลิป เออ โอเคก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย